ไปดูกันที่ Mcdonald ครับ นี่แหละฮะมีการประกาศ earning เมื่อวันจันทร์นะครับ แล้วก็นี่คือหัวข้อที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็ได้รับผลกระทบโดยตรงกับสงครามนะครับทำไมหรอไปดู earning กันนะครับ earning Mcdonald ออกมาไม่สู้ดีนักนะครับ แล้วก็หุ้นตกนะหุ้นตกตกยังไงเดี๋ยวพาไปดูหุ้นแป๊บหนึ่งนี่หุ้นตกแบบนี้เลยนะเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมา ก็เป็นเรื่องของผลประกอบการเนี่ยตกน่าเกลียดอยู่เหมือนกันนะจาก 297 เนี่ยเหลือ 285 นะฮะอ่ะเดี๋ยวรอดูสัก 1 นาทีการวิเคราะห์ของ CNBC นิดนึงนะ
Just crossing the wires, and CNBC's Kate Rogers joins us now with those numbers. Good morning, Kate.
Good morning, Andrew. So this is a mixed quarter for the fast food giant for Q4. EPS a beat at $2.95 adjusted versus estimates of $2.82. Revenues coming in at a very slight miss, $6.41 billion versus estimates of $6.45 billion. Comps coming in below estimates in all segments, globally up 3.4% versus estimates of up 4.7%. And its U.S. market comps were up 4.3%. That is just below estimates of up 4.4%. The company said strong average check growth driven by strategic menu price increases drove its performance. McDonald's also pointed to effective menu and marketing campaigns like Kerwin Frost McNugget Buddies and Squishmallows doing well in the quarter.
อืม
International developmental license market saw sales increase by 0.7%. That's far below the projected increase of up 5%.
อ่ะเราดูนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขมันค่อนข้างจะสับสนนะครับ ถ้าเราดูเนี่ย earning เนี่ย earning per share เนี่ยสูงขึ้นนะ 2.95 เหรียญนะฮะต่อคาดการไว้แค่ 2.82 นะก็ต้องตอบว่าดีดินะฮะดู revenue นะ revenue เนี่ยตกต่ำไปนะครับจากคาดการณ์เนี่ย 6.45 revenue ตกไปนะครับ คือมันมีภาพบวกกับภาพลบพร้อมๆกันสำหรับ Mcdonald นะฮะแต่ว่าผมอยากให้ผู้ฟังเนี่ยหรือเพื่อนๆลองวิเคราะห์ดูแล้วกัน ภาพจำแบบนี้แล้วกัน ภาพที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยภาพมันดีขึ้นในมุมของ revenue รายได้ที่มากขึ้น แต่มันเป็นรายได้ที่มากขึ้นจากอะไรนะฮะจากการขึ้นราคาขึ้นราคาต่อเมนูนะครับต้องบอกยอมรับก่อนนะว่า Mcdonald ที่ผ่านมานี่มีการขึ้นราคานะแล้วก็ทำให้พอขึ้นราคาราคามันก็สูงใช่ไหมต่อชิ้นต่อเซตมันมากขึ้น ก็เหมือน revenue มากขึ้น แต่ว่า ยอดขายคนจำนวนคนที่เข้าเนี่ยมันน้อยลงนะน่าสนใจไหมคนเข้าน้อยลง แต่ว่าคุณก็เหมือนมีรายได้มากขึ้น เพราะคุณไปเก็บแพงขึ้นจากไอ้คนที่เข้านะฮะทีนี้ภาพแบบนี้มันจะยั่งยืนแค่ไหนนะฮะดูต่อ
The segment did have positive comps in all geographic locations, with the exception of the Middle East, which was impacted by the war, as CEO Chris Kempczinski had warned of last month. And its
แล้วก็ภาพที่มันติดลบก็คือภาพ war นะครับนี่เลยที่ผมบอกนะฮะเมื่อกี้สงครามครับก่อให้เกิดปัญหากับ Mcdonald แล้วนะครับใน Middle East นะฮะในตะวันออกกลางเนี่ยเรียกว่าโดนแบนโดนบอยคอตนะฮะก็คือนี่ไงแบนอเมริกันนะไม่มีใครอยากจะอุดหนุนนะใน Middle East นี่คือตกต่ำย่อยยับนะฮะแล้วก็ตอนนี้พนักงานเนี่ยถึงขั้นไม่มีอะไรทำนะเพราะว่าบาง บาง protest เนี่ยไปปิด Mcdonald เลยนะก็ทำไม่ได้พนักงานต้องไปอยู่ที่อื่นนะฮะซึ่งตอนนี้ใน Middle East เองเนี่ย Mcdonald ค่อนข้างวิกฤตนะฮะแล้วก็อีเหตุผลนี้แหละที่ทำให้ หุ้นร่วงลงมานะถึงแม้ว่า รายได้ ในสหรัฐอเมริกาเหมือนจะดูสูงขึ้นแต่อย่างที่บอกนะสูงขึ้นจากการขึ้นราคาแล้วก็คนใช้หรือ ผู้บริโภคเนี่ยน้อยลงนะแต่ขึ้นราคาแต่ว่าภาพที่เป็นแย่ๆเลยเนี่ยก็คือ Middle East นะ Middle East เนี่ยเป็นภาพที่นักลงทุนเป็นห่วงว่าตลาด Middle East เนี่ย Mcdonald จะสูญเสียไปแล้วก็จะทำให้ปีนี้ไปต่อลำบากนะครับ ถ้าใครมองหุ้นตัวนี้อยู่ก็กลายเป็นไปผูกติดกับสงครามแล้วนะฮะสำหรับผมนะมองว่า Mcdonald กลายเป็นจุด indicator หนึ่งของสงครามไปเพราะว่าผู้ประท้วงเองใน Middle East เนี่ยก็ใช้ Mcdonald เป็นสัญลักษณ์ทางการประท้วงเพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่สงครามยังมีอยู่นะยังค่อนข้างที่จะดุเดือดเนี่ย Mcdonald น่าจะเหนื่อยนะ ในความคิดของผม เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันไม่อยากจะ buy <laughs> ไปคิดเองนะฮะสำหรับผมครับ ยังไม่เห็นอะไรถ้าต้องสงครามเราไปผูกกับสงครามมันจะดูดีไหมนะงั้น Mcdonald เองวิธีก็คือต้องพึ่งพา Middle East ให้น้อยลงแล้วก็มาขยายตลาดอื่นซึ่งเขาก็ขยายไปเยอะแล้วนะฮะแล้วก็จะให้มัน โตหวือหวามากมันก็ Mcdonald มีมากี่ปีแล้วอ่ะมันเยอะมากนะไม่มีใครไม่รู้จัก Mcdonald หรอกนะฮะมีประเทศไหน Mcdonald ยังไม่ไปอีกนะมันไม่ใช่แบบนั้นละนะฮะมันสูญเสียตลาด Middle East ไปมันเป็นภาพที่ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับมาส่องผลประกอบการที่อื่นกันบ้างนะครับนี่ที่ Middle East ไม่ดีนะ weaken มาดูที่ France นะที่ฝรั่งเศส Mcdonald ดีนะเนี่ย CEO มาประกาศบอกว่าเอ้ยที่ประเทศฝรั่งเศสเราเด็ดเลยนะใช้ได้นะฮะมีคนกิน Mcdonald เยอะนะฮะแล้วก็รวมไปถึงmarket ที่แบบอย่างจีนนะ China Japan อะไรเงี้ยก็ positive นะติดบวกแต่คำว่าติดบวกเนี่ยบวกเท่าไหร่เองนะอะไรประมาณนั้นแคนาดาก็ดีนะฮะสรุปคือทุกจุดนะเหมือนจะดูดีหมดนะครับยกเว้นเรื่องของตะวันออกกลางนะครับมีการพูดถึงตัวเนี่ยแคนาดาออสเตรเลียเยอรมันถือว่าดีนะมีการเติบโต 4.4% เห็นไหมฮะในขณะที่ฝรั่งเศสก็ดีนะเห็นไหม CEO มาพูดเลยดีแต่ว่าเขาก็ยังไม่ค่อย happy เท่าไหร่เขาบอกว่า we are not happy with our performance in France right now ถึงแม้มันจะดีขึ้นแต่ว่าก็ยังคิดว่ามันยังไม่ค่อยจะดีตามคาดนะเขาคงคิดว่าเขาต้องไปปรับปรุง ที่ฝรั่งเศสนิดหนึ่งแต่ว่านะครับเขารู้ตัวเหมือนกันว่าการขึ้นราคาของเขาเนี่ยมีผลต่อผู้บริโภคส่วนหนึ่งที่อาจจะรู้สึกว่าราคามันแพงเคยกิน Mcdonald อยู่เจอขึ้นราคาเนี่ยมันก็จะเหลือคนอยู่ไม่กี่กลุ่มแล้วนะครับและ Mcdonald เนี่ยขึ้นราคามากก็ไม่ได้นะเพราะว่าถ้าคุณจะไปแข่งแบบ High End เนี่ย position Mcdonald มันไปไม่ถึงนะมันไม่ใช่อาหารที่ High End กินนะฮะไม่ว่าคนรวยแบบรวยมากของแพงๆต้องมากิน Mcdonald ไม่ใช่มันเป็น mass เพราะฉะนั้นถ้าคุณขึ้นไปแพงมากเนี่ยคุณจะสูญเสียระดับรากหญ้าซึ่ง Mcdonald มันเน้นเรื่องของความถูกเนาะเน้นผลิตเป็น mass เยอะๆนะคอนเซปต์เดิมเนี่ยแล้วราคามันต้องไม่แพงนะแต่เน้นแบบผลิตเยอะๆพร้อมๆกันผลิตออกมาเป็นกรุ๊ตๆเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ Mcdonald เน้นมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพคุณ CEO ก็เลยมีการพูดเอาไว้นะบอกว่าปีนี้นะก็จะมีการออกไอ้ตัวถูกๆอ่ะ เบอร์เกอร์ถูกๆนะมาตีตลาดเนี่ยเราก็เห็นอยู่นะบ้านเราเนี่ยเราเห็น เซ็ตถูกๆราคาแบบ นะฮะ ถูกๆเลยย้อนกลับไปสมัย Mcdonald เพิ่งเข้าประเทศไทยใหม่ๆเนี่ยผมจำได้เลยนะ1เซตนะคุณจำได้ไหมโฆษณาแรกของ Mcdonald ที่เข้าประเทศไทย โอ้นานแล้วนะ20 ปีแล้วมั้ย ที่มันจะไล่ไปทีละเซตอะแล้วทุกเซตคือ49 บาท ผมจำได้นะ ซามูไรเบอร์เกอร์49 บาทแม็กฟิต49 บาทนะยุคนั้นเนี่ย49 บาทนะฮะเราก็ได้เป็นเซตนะฮะคือโคตรโคตรคุ้มนะคือตอนนั้นเนี่ย49 บาทเนี่ยเรายังรู้สึกว่าแพงด้วยนะเพราะว่าตอนนั้นข้าวแกงมัน ถึง15 20ก็หาได้นะครับเพราะ49 บาทแพงนะได้แค่ขนมปัง อะไรเงี้ยนะแต่ทุกวันนี้ ถ้า49 บาทได้เซตหนึ่งนี่โคตรถูกเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เห็นไหมมีความพยายามนำราคานั้นกลับมาใหม่นะ49แต่ว่าแน่นอนมันลดปริมาณนะ <laughs> มันก็ไม่ได้ใหญ่ๆเหมือนแต่ก่อนแล้วมันก็เล็กๆมาเนื้อติดๆนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อบดด้วยไม่ใช่เนื้อแบบเนื้อจริงๆนะเนื้อสัตว์ที่ process มาแล้ว ก็ลดต้นทุนกันสุดฤทธิ์อยู่เหมือนกันนะเพื่อให้ได้ราคา49 บาทก็อาจจะได้แค่ชิ้นเดียวน้ำเนื้อไม่มีนะคุณซื้อเพิ่มมันก็เป็นร้อยอยู่ดีนะครับแต่ว่านี่คือกลยุทธ์ของ Mcdonald นะครับในปีที่จะถึงเนี่ยก็คือออกไอ้ตัวถูกๆเนี่ยมาเก็บไอ้คนด้านล่างนะเพราะราคามันขึ้นไปมันอยู่ไม่ได้เราก็เก็บคนรวยแพงๆแล้วก็มีตัวถูกเอามาเก็บล่อคนเข้ามาซื้อแล้วสุดท้ายถ้าซื้อน้ำอะไรตัวนั้นก็เป็นล้ออยู่ดีนะครับอันนี้คือสิ่งที่ Mcdonald เขาจะเน้นทำนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยตราบใดที่ยังมีปัญหาเรื่องสงครามนะ Mcdonald ยังคงได้รับผลกระทบเรื่องนี้อย่างเต็มๆนะดูพาดหัวข่าว CNBC ก็รู้ McDonald revenue meets estimate as Middle East conflict นะครับความขัดแย้งในตะวันออกกลางทำให้ รายได้ Mcdonald ลดลง